ไอ้หลานรักนัดไปกินข้าวนั่งรอก็นานร้อนก็ร้อนบอกจะมารับ หงุดหงิดว่ะแม่งเอ้ย เฮ้ยเอารถอะไรมาวะเนี่ย งานเข้าแล้ว อะไรวะเอารถอะไรมาวะเนี่ย
น่านั่งได้
ขับแรงวะเนี่ย
ไม่แรงร้อยแปดยกล้อ โดดขึ้นมาเลย
เฮ้ยมันจะแรงขนาดไหนวะ พาคนแก่ขึ้นรถเว้ยดูไอ้หลานรักมันทำไป
พร้อมยัง
ไปสิจะรออะไรอ่ะ
โอเค
เออใส่แน่นๆใส่ดีๆต้องใส่หมวกกันน็อกของพวกเนี้ยโอ้ ใส่เกียร์ไว้ตกใจเลยใจแม่งตกเลย
เข้ามาสิ จะยืนหน้าทำไมเดี๋ยวประตูนี้
โอ้ยมือตูดไงตูดไม่ได้อ่ะ
อ๋อ อ๋อเก่งเหรอ
เออ
ช้าสองร้อยด้วยนะช้า สองร้อยที่ไหนดูผิดแล้วยี่สิบ ยี่สิบหมดตังค์อีกเหรอเป็นสองร้อยบวกร้อยแปดสิบหมดตังค์ในกระเป๋าสองร้อยเนี่ยเหรอ ไม่ใช่แล้ว ไปหาอะไรกินเถอะไม่ไหว
อยากกินน้ำเลย อยากลองกินน้ำได้ไหม
นม นม
ชานมอะไร
อ๋อชานมแก้วใหญ่ๆเออ
ชาอ๋อชา อ๋อ แก้วใหญ่ๆนม
แก้วใหญ่ๆโอเค
ใหญ่ๆโอเคโอเค ได้เออไปนั่งรอเลย
ครับ ไปดีกว่า อุ้ยมาแล้วเอาทำมางอใช่ไหมที่นั่งรอนานใช่ไหมเนี่ย
ทานเลยค่ะหายเหนื่อยหายร้อนแน่นอน
ให้เรานั่งรอตั้งนานชิมกันนะ
อร่อยอร่อย เลยค่ะ ไข่มุกเป็นไง
อืมนิ่ม
ติดคอ
นิ่ม อ๋อมีหนึ่งคือแล้วคือแล้วโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่านี่นี่โอเคโอเคโอเค <laughs> ไม่ติดคอ
ฟอร์มไม่เฉยว่าติดคอครับถือว่าง้อสำเร็จแล้วกันอืมได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไปเล่นรถเหรอไม่ได้เจอสมัยก่อนเด็กคนนี้นะบอกเลยผมอุ้มแต่เด็กตอนแบบเบาะครับอุ้มยนต์ล่อนอยู่แถวข้างหลังบ้านนะครับ
โอเค นั้นเด็กลูกบอลค่ะ อันน่าจะลูกบอลแล้วอันนั้น
<laughs> ลูกบอลอ๋ออ๋อ
เออป้าบอกลุงเอามาให้ใหม่หน่อยหนูอยากลอง
อืม ใจถึงแล้วใจถึงเริ่มใจถึงพึ่งได้
ใจถึงแล้วใจกล้าแล้วอืมเราเอาแล้ว
ใจกล้าใจถึงพึ่งได้
พอเขาเอามาให้เท่านั้นแหละลองสตาร์ทขับขับวนรอบซอยเลยวนวนแม่ซักผ้าอยู่อ่ะแม่คิดว่าใครเขาทำอะไรเขาแบบเดินออกมาไอ้แพมทำอะไรเนี่ย
อืม
ขี่มอไซค์วนวนอยู่งั้นแล้วคือมอไซค์เสียงมันดังอะค่ะอืมื
อืม อ ม
ใช่แล้วก็แบบชอบชอบมากแต่นั้นก็แบบชอบป้าเขาก็คอยซื้อบิ๊กไบค์ตอนนั้นเขาก็ซื้อมีบิ๊กไบค์สองคัน
ซื้อให้หนูเลย
ไม่ไม่เขาซื้อขับของเขา
เดี๋ยวนี้เข้าบ้านเออทรงนั้นทรงแหมเมื่อก่อนป้าไปเที่ยวด้วยกันบ่อยสาวติดเยอะ
มีหญิงหน่อย เดี๋ยวนี้ เหมือนกันติดเหมือนกัน
<laughs> อ่ะอ่ะ สาวติดเยอะอืมเดี๋ยวนี้
เหมือนกันอาด้วยไง
อ่ะเอ้ยอ่ะอ่ะรักเมียอ่ะรักเมีย
ไปกับเขา อาไปกับเขาอาก็เป็นอย่าปฏิเสธเลย
เหรอ <laughs> แล้วรถที่ชอบที่สุดที่เราชอบที่สุดคือรถตัวไหนคันไหนอะ
ตอนนี้ก็เป็น Ducati แปดเก้าเก้าค่ะของหนูมันเป็นรุ่น limited ค่ะมันจะไม่เหมือนตัวอื่นแบบอันเนี้ยเขาผลิตสิบคันในไทย
อืม
ใช่สำหรับแบบว่าทำเหมือนรถจริงที่ลงสนามเลยใช่เหมือนกันติ๊กก้งติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้เหมือนกับที่ลงสนามใช่
แล้วหนูขับความแรงเท่าไหร่
ก็ขับปกติทั่วไปก็
ปกติสองร้อย
ร้อยยี่เท่านี้พอร้อยเดียวร้อยยี่เท่านี้พอ
อ๋อ อ๋อเนื้อปกติสองร้อยของหนูแต่ได้ข่าวว่าพ่อบอกว่าจิกเงินบ่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้จ
เขาเรียกว่าจิกป่ะหิรือไม่เอาไม่ได้ไม่
กหนูไม่ได้จิกหนูไม่เคยจิกเขาเลยไม่เคยไปเอาหยิบตังค์จากกระเป๋าเขาเลยมีแต่แบบเออแบบแพ้หยิบไปอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นเขาใช้อันนั้นก็หยิบแบบเพราะว่า
อ๋อ เหรอ อ๋อหยิบไป หยิบไปใช้ก่อนแล้วค่อยบอก
ไม่ใช่เขาใช้ไปซื้อของแล้วให้หยิบตังค์จากกระเป๋าเขาอันนั้นก็จะแบบเออ
อ๋อ เห็นป้าก็เลยวางแผนเลยมาเปิดร้านชานมหมี่ให้ใช่ไหมร้านนี้ก็มาอุดหนุนน้องแพรกันหน่อยนะครับร้านนี้ก็บอกเลยว่าป้าเขาลงทุนเปิดให้ให้น้องแพรเป็นรายได้เสริมสำหรับเด็กนักเรียนที่กำลังมีไฟแรงครับผมบอกเลยว่าเราต้องสนับสนุนครับผมให้เด็กไทยมีรายได้ครับผม
ใช่ค่ะ อืม ฝากด้วยนะคะอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลปากน้ำนะคะอยู่ตรงข้ามเลยค่ะ
มาไม่เจอบอกเลยครับโทรเบอร์ผมเดี๋ยวผมขับรถพามาครับ
มีเพจค่ะมีเพจ Facebook ค่ะสาขาหน้าโรงพยาบาลปากน้ำค่ะ
จัดไป
search ได้เลยมีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อยโทรมาสั่งอะไรได้เลย
ขึ้นเบอร์โทรขึ้นเบอร์โทรขึ้นเบอร์โทรหน่อยขึ้นเบอร์โทรหน่อยชอบกินชาไข่มุกเนี่ยแล้วอะไรที่ไม่ชอบมั่ง
ใช่ ก็
ผู้ชายไม่ดีต้องไม่ชอบหนึ่งก่อนถูกป่ะแล้วอย่างอื่นเขาว่า
โอ้โหน้ำตาไหลเลยค่ะอย่าพูดถึง
อย่าร้องอย่าร้องแบ๊วแบ๊วอย่าร้องอย่าร้อง
สอบน้ำตา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ชอบกินผักค่ะกินผักแล้วแบบว่า คือผักบางชนิดอะเคี้ยวเข้าไปแล้วคือแบบมันเหม็นมากแล้วคือแบบเวียนหัวไปหมดเลยคือแบบผักทุกชนิดแบบหลีกเลี่ยงหมดเลยไม่กินเลยค่ะ
อืม มีวิธีกินพวกเนี้ยของดีมีเยอะแล้ว จะให้อาหยีแฟนอาบอกให้บอกเลยว่าของดีเดี๋ยวพาไปที่บ้านวันหน้าไปลองชิมบอกเลยวากาเนะสุดยอดไม่กินผักแต่กินได้
ยังไงคะ จริงเหรอคะ
แต่มันวิตามินมีส่วนเสริมตลอดเวลา
ช่วยอะไรบ้างคะเนี่ยวิตามิน
สวยก่อน
สวยสวยอยู่แล้วนะสิ
<laughs> เติมสวยเติมสวย
<laughs> สวยอยู่แล้วนะสิคะ
มันยาวไปยาวไปหลานผมบอกเลยว่าสวยอยู่แล้วครับสวยยี่สิบสี่ครับ
สวยยี่สิบห้าค่ะสวยเกิน
อุ้ย <laughs> มาไกลไว้มาไกลสวยยี่สิบห้าเดี๋ยวปีหน้าแถมยี่สิบหกโอเคครับวันนี้เราหอมปากหอมคอกันนะครับผมว่าเราตกลงว่าไปเราก็จะแบบพาแพรเที่ยวนะครับผมต่อไปพาหลานรักเที่ยวครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมว่าคลิปต่อไปอ่ะเราจะไปไหนกันดีฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับผม
ลุ้นเลยว่าทริปหน้าจะพาหนูไปไหนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเลยอยากไปเที่ยวที่สุดอืม
จัดไปโอชั่นเต็มจัดไป
จะรอก็ฝากด้วยนะคะฝากแพรพาชนนะคะฝากช่องหนูด้วยนะคะน้องแพร D Ducati นะคะอย่าลืมไปติดตามกันนะคะก็จะมีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเลยแล้วฝาก
ชนกุยกุยครับผมช่องชนกุยกุย
อ่ารายการของเราสองคนด้วยนะคะรอชมเลยว่าจะสนุกแค่ไหนเฮฮาแค่ไหนนะคะบ๊ายบาย